ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือครับเราจะเริ่มกันที่จังหวัดเชียงใหม่พาไปดูบรรยากาศประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ทยอยออกมาใช้สิทธิ์ตั้งแต่ในช่วงเช้าครับขณะที่ทางกกต.ได้เปิดเผยนะครับว่าคาดว่าจะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดครับ บรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีของจังหวัดเชียงใหม่คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าโดยมีประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทยอยมาเลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่องสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ได้จัดภายใต้มาตรการในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยหน้าหน่วยเลือกตั้งจะมีเจ้าหน้าที่อสมหรือผู้ช่วยคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิโดยทุกหน่วยนะครับจะมีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิหนึ่งเครื่องและมีเจลล้างมือจำนวนสามขวดสำหรับการล้างมือตามจุดต่างๆสำหรับพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่ครับมีผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งจำนวนเจ็ดรายซึ่งในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเยอะที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าคนโดยมีทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสามหน่วยสี่เขตเลือกตั้งจากเดิมมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยเพิ่มขึ้น ประมาณสี่สิบกว่าหน่วยนะครับเนื่องจากทางคณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดไว้ว่าหนึ่งหน่วยนะครับประมาณหกร้อยคนเพื่อลดความแออัดในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ก็เป็นบรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่ไปดูบรรยากาศกันที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างนะคะทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะนายประจนปรัชกุลค่ะก็เดินทางไปที่หน่วยเลือกตั้งและเป็นพยานในการเปิดหีบเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งภายในวัดมิ่งเมืองนะคะถนนบรรพประการค่ะตำบลเวียงภายในเขตเทศบาลนครเชียงรายที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ได้ใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเป็นคนแรกด้วยนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเองก็เชื่อว่าชาวเชียงรายทุกคนมีความตื่นตัวมาใช้สิทธิ์กันอย่างเต็มที่ซึ่งทางจังหวัดได้มีการรณรงค์ให้มีการเลือกตั้งอย่างทั่วถึงค่ะเชื่อว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบส่วนในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเชื่อว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและบริสุทธิ์ยุติธรรมค่ะ
จากจังหวัดเชียงรายนะครับไปต่อกันที่จังหวัดน่านครับผมพาไปที่อำเภอปัวจังหวัดน่านกันครับประชาชนตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นที่จังหวัดน่านกันอย่างคึกคักตั้งแต่เปิดหีบลงคะแนนนะครับท่ามกลางมาตรการการคุมเข้มของโควิด สิบเก้า นี่เป็นบรรยากาศการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลในเขตพื้นที่อำเภอปัวจังหวัดน่านประชาชนตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นเป็นไปด้วยความคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าท่ามกลางมาตรการคัดกรองและป้องกันโควิด สิบเก้า ตามหน่วยเลือกตั้งหลังจากเปิดให้ลงคะแนนพบว่ามีผู้ทยอยมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องสำหรับเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับมีเทศบาลรวม สิบเก้า แห่งซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเลือกผู้แทนที่มีความรู้มีความสามารถมีคุณธรรมเพื่อมาบริหารบ้านเมืองให้มีความเจริญยิ่งขึ้นครับ
ไปดูบรรยากาศกันต่อที่จังหวัดพะเยานะคะบรรยากาศการเลือกตั้งที่จังหวัดพะเยาค่ะก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะโดยที่บริเวณโรงจอดรถที่ว่าการอำเภอเมืองพะเยาค่ะซึ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านต่อมนะคะหน่วยเลือกตั้งที่สองและหน่วยเลือกตั้งที่สามอำเภอเมืองพะเยาของเขตเลือกตั้งที่สองค่ะหลังจากเปิดหีบเวลา แปดนาฬิกาก็มีประชาชนทยอยเดินทางออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งไม่ต่างกับหลายๆหน่วยเลือกตั้งในแต่ละอำเภอของจังหวัดพะเยาก็มีพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเดินทางออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะโดยภายในหน่วยเลือกตั้งเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งได้มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายบริการเจลล้างมือนะคะกำหนดให้มีการเว้นระยะห่างและสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนเข้าคูหาเลือกตั้งเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
อีกหนึ่งจังหวัดก็คึกคักไม่แพ้กับจังหวัดอื่นๆเหมือนกันครับนั่นคือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับไปดูบรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีสามเทศบาลในพื้นที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนบอกว่าคึกคักทีเดียวนะครับประชาชนทยอยออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องแถวยาวตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับประชาชนทยอยเดินทางออกมาใช้สิทธิ์ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุโดยพบว่าที่ศาลาประจำหมู่บ้านดงสงัดหน่วยเลือกตั้งที่เก้าเขตเลือกตั้งที่สองตำบลแม่เสรียงเทศบาลเมืองยวมใต้มีประชาชนมายืนต่อแถวรอใช้สิทธิ์แน่นขนาดส่วนหน่วยอื่นๆประชาชนทยอยเดินทางไปใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องโดยการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในอำเภอแม่เสรียงมีทั้งหมดหกเขตรวมยี่สิบเก้าหน่วยคาดว่าผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการจะทราบผลเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา
เดี๋ยวมาปิดท้ายกันที่จังหวัดลำปางกันหน่อยนะคะบรรยากาศก็จะคล้ายๆกับจังหวัดอื่นๆเลยค่ะบรรยากาศการเลือกตั้งที่จังหวัดลำปางก็พบว่าในแต่ละหน่วยการเลือกตั้งประชาชนผู้มีสิทธิ์ในเขตพื้นที่ต่างตื่นตัวนะคะให้ความสนใจออกจากบ้านนำเอกสารหลักฐานสำคัญมาแสดงตนต่อเจ้าหน้าที่ค่ะเพื่อขอใช้สิทธิ์ออกเสียงหย่อนบัตรลงคะแนนกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะคะขณะที่การเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนครลำปางทั้งสี่เขตเลือกตั้งจากภาพรวมแล้วตอนนี้ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะโดยตั้งแต่เริ่มเปิดหีบนะคะก็มีประชาชนทยอยเดินทางมาตรวจสอบรายชื่อและลำดับผู้มีสิทธิ์จากบัญชีรายชื่อค่ะโดยเฉพาะที่เขตเลือกตั้งที่สองหน่วยเลือกตั้งที่สามอาคารหอประชุมอำเภอเมืองลำปางตำบลหัวเวียงนะคะก็มีประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงในกลุ่มวัยทำงานและกลุ่มผู้ใหญ่วัยกลางคนค่ะรวมไปจนถึงกลุ่มผู้สูงอายุนะคะก็นำบัตรประจำตัวประชาชนมาแสดงตนต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขอรับบัตรเลือกตั้งนำไปกากบาทลงคะแนนเสียงให้กับผู้สมัครที่ตนชื่นชอบภายในคูหาเช่นเดียวกันค่ะ
เหลือเวลา ห้าสิบ กว่านาทีคุณผู้ชมครับสำหรับตอนนี้ถ้าหากว่าชมเราอยู่อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์กันถ้าหากว่ายังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ทักทายบรรยากาศกันได้
ค่ะ ค่ะ ใช
ไปใช้สิทธิ์แล้วหรือยังแล้วบรรยากาศจังหวัดของท่านอากาศร้อนหรือเปล่าฝนตั้งเข้ามาไหมนะครับในเพจของเรา
่ อืม ค่ะ ใช่
Live NBT North
ค่ะ แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ แต่ไม่ต้องบอกมานะคะ ว่าเลือกเบอร์
ว่าเลือกใครใช่ครับ
<laughs> ว่าเลือกเบอร์ไหนนะคะ อย่า อย่าชะล่าใจ อย่าคิดว่าเหลือเวลาอีกเยอะนะคะ
ครับ
อะไรไม่แน่ไม่นอนในที่นี้คือสภาพฝนฟ้าอากาศนะคะ ตั้งเค้ากันมาแล้ว เดี๋ยวฝนตกหนัก เผื่อว่าเราไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
คือเราห่างจากการเลือกตั้งมาเกือบแปดปีแล้วคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ครั้งนี้คือเราก็ต้องรีบออกมาใช้สิทธิ์กันนะครับและที่สำคัญวันนี้จนถึงเวลาเที่ยงคืนงดจำหน่ายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นอันขาด
ค่ะ